สวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผมจังหวะนี้เรากลับมาพบกับไดโดฮันกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์นะครับใน part ที่สามครับ ก็ part นี้นะครับเราก็มาอยู่ใน legend ที่สองด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว part นี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูเกี่ยวกับทางด้านของ อ่า monster หลักๆนะครับในใน legend ที่สองนะครับ ก็ตัวแรกนะครับซึ่งแน่นอนครับอ่านไม่ออกเหมือนเคยครับ แมนซาร่าแมนซูลูอ่าประมาณนี้ฮะ mission object ครับ มันบอกให้ฆ่าตัวเฮี้ยนั่นแหละฮะหกตัวครับ โดยการครับโดยการตอนนี้โชว์ซูมครับ body shot ครับมันจะยิงเล็งยากฮะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องซูมออกหน่อยครับซูมขึ้นมาทำไมนะฮะ ตัวละครในแต่ละ legend นะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับทางพันธุกรรมไม่ใช่นะครับก็คือเป็นการแตกต่างแล้วว่าระหว่างแบบเหมือนกับ คนละ คนละโซนนะครับเป็นแต่ละพื้นที่ของอ่าไดโนเสาร์อยู่ครับมันจะมีแต่ละพื้นที่ครับ เราก็ยิง headshot ได้ทุกทุกตัวเลยครับเนี่ยผมเก่งนะครับ ยิงผิดครับ ซึ่งก็ยังเป็นอ่ายังง่ายๆอยู่นะผมก็ยังใช้ปืนไรเฟิลอ่าอันเดิมอยู่นะครับ เก๋าอะครับไม่ต้องเล็งด้วย lung shot นะครับ lung shot นะฮะคือยิงโดน lung ของไดโนเสาร์ไม่ใช่ lung แปลว่าปอดนะฮะ มาดูไดโนเสาร์ตัวต่อไปนะเดี๋ยวผมจะใช้อ่าตัวนี้ผมจะเล่นของในทางด้านของ R Series นะครับ ก็จะเป็นการใช้ Assault Rifle นะครับในการยิงหรือการล่าโดยไดโดซวยของเรานะครับ ไดโดซวยหัวเขานะครับ ตัวเล็กเชียวพวกมึง หลบครับมีการหลบนะฮะไดโนเสาร์แม่งโคตรเดี๋ยวนี้โคตรเก่งฮะเอาอย่างนี้ไอ้เหี้ยนั่นยังไม่ตายนี่หว่า ผมผมจะรอนะผมจะรอให้มันมาหานะฮะเพราะว่าผมจะโชว์เก๋าฮะ แล้วมันจะกัดผมอย่างเงี้ยมันจะกัดอ้า แล้วมันก็ชนะครับ ดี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  อ่ามันบอกให้อัปเกรดนะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดนะตังเรามีอยู่ประมาณหมื่นห้าเราอัพก่อนหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็เราก็เข้าไปเล่นในภารกิจ Submission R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  Series นั้นได้อีกครั้งนะครับโดยการล่า ล่าอะไรครับน้องนิว อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ น้องเคนครับนี่อ่านว่ายังไงครับน้องเคน
อะไรครับ
Elder อะไรนะฮะ
เอลเลอร์ไททันเหรอ
Elder อะไรครับ
เอ่อ
ไมซอรัสนะครับ
อะไรฟอรัสสักอย่าง
ไมซอรัสครับผม ไมไมซอรัสครับ
ช่างมันเถอะครับพี่เบิร์ด
ทำไมครับยังไงครับน้องเคนน้องเคนพูดดังๆหน่อยครับในไมค์จะได้ยินด้วยนะครับ นี่ผมอยู่กับน้องเคนนะฮะ
อ้าวครับผมขี้เขิน
ขี้เขินนะไม่ใช่เขินขี้นะฮะ แล้วก็อัปเกรดตัวนี้นะครับแล้วมันบอกให้เรารอสิบนาทีนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่รอด้วยกันนะครับเวทเวทเราไม่ซื้อด้วยฮะ ก็ไปล่าพวกอ่า อ่า contract contract คอนคอนอะไรฮะ contract นะฮะ contract hunt นะครับโดยการใช้ assault rifle นะครับคือปืนกลนะครับย้ำมุกเดิมนะครับปืนกลคือปืนที่นอนแล้วนะครับ คือหลายๆคนนะครับที่มองว่าการล่าไดโนเสาร์เนี่ยเป็นการแบบ โอ้แม่งป่าเถื่อนพี่เบิร์ดแม่งใจร้ายจังเลยล่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไปทำอะไรให้มึงฮะ พูดได้คำเดียวเลยนะฮะ นั่นมันไม่ได้ทำอะไรฮะบางคนที่เขาบอกว่าใจร้ายนะคุณคิดถูกแล้วแล้วกันครับ เอาเป็นว่า ซีรีส์นี้ผมจะอัดยาวๆนะฮะ ประมาณสองวินะฮะ ก็ ทีนี้ เราก็ระหว่างรอนะเราก็ยังเป็นคงเป็นภารกิจอ่า contract hunt นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือการล่า อ่าชื่อไม่โคตรอ่านยากเลยฮะ มาตาบูซอบาไอ้เหี้ยอะไรวะนะมาตาบลา บาลาซอรัส เออนั่นแหละ
ผมว่าพี่อย่าไปซีเรียสมากดีกว่านะ
เออลืมลืมบอกไปนะว่า ว่าผมได้อ่าไรเฟิลใหม่มาแล้วนะผมซื้อหมื่นห้ามานะ ผมไม่ธรรมดานะยิง leg shot นะฮะ leg shot นี่ก็คือขานะ ยิงยิงขานะแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่เคยดูอ่าเกมคุณพ่อขายาวตามไปดูได้นะฮะ มันเกี่ยวกันหรือเปล่า ส่วนไอไอที่มันเขียนว่าอ่า daddy daddy อะไรวะ daddy long shot นะฮะก็คือผมเพิ่งมารู้ว่ามันคือ แมงมุมนะ แมงมวยนะแมงมวยหัวคุม เดี๋ยวผมออกไปให้ดูปืนอ่า สอ่า sniper อันใหม่ของผมนะครับผมจะเดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูนะครับ ก็คือผมได้มาแล้วนะครับ เป็นอ่า ตัวนี้ อ่าแล้วนี่ครับ เฟียวฟ้าวครับ ชื่อมาเชลนะครับ ก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับผมก็ ส่วนทางด้าน เรายังคงยังคงล่าไอ้คอน contract นะครับ contract hunt นะฮะ กันต่อไปนะครับ เพราะว่าเรา ยังไปอยู่ในพวก R series ไม่ได้นะครับ น่ารักป่ะครับ ได้ดู วิ่งครับวิ่งฮะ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 วิ่งผ่านหูไปเลยฮะแม่งผ่านหูกูไปแล้วนะฮะ ไหนวะวิ่งครับวิ่งวิ่งน่ารักกันเชียร์พวกมึง โหลดหน่อยครับผม น่ารักกัน อย่าบอกใครนะยิงไม่โดนนะฮะตะกี้อย่าบอกใครอายเขานะ รูตูดช็อตนะฮะ body shot ครับปลิวครับถึงกับปลิวเลยทีเดียวครับ อ่างั้นเดี๋ยวผม ระหว่างนี้ผมไอ้นี่ก็ครับผมก็ต้องมีการพายกระซิบนะครับหัวให้ผมทำเสียงหล่อๆหน่อยนะฮะผมก็ต้องทำเสียงหล่อนะครับก็อ่า สำหรับอ่าตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องเป็น R R series นะก็ได้แล้วนะฮะสำหรับเออ ได้การซูมมาปวดคอชิบหายเลยนะฮะสำหรับการพูดอย่างนี้นะฮะ ก็ผมทำอะไรนะฮะมันบอกให้เอออ่า หาจริงหน่วยนะฮะหน่วยหัวคอกนะฮะ ครับก็ นี่นะครับก็ยิงไม่โดนนะฮะก็ยิง ยิงไม่เห็นจะโดนเลย ครับผมเอาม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 าไม่โดนนะเนี่ยมันมันยากครับเนี่ยมันยากเฮียโดนดิครับ ติดอีกแล้วต้องทำเสียงอ้าว ยิงแปดตัวโอ้ยนกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการมาจุงมาจิกกันนะมึง โอเคครับ มันชื่ออโพโล ใจนะครับแปลว่าขอโทษไม่ใช่ มาแล้วครับแล้วก็มันจะมาบินมาจิกหูผมนะครับ ไม่โดนว่ะ ทำไมไม่โดนวะเนี่ย เหลืออีกสิบสิบเอ็ดวิแล้วภารกิจมันมีเวลาให้มันมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ชิบหายนะชิบหายแน่นอนครับ นี่คือการตายครั้งแรกของการเล่นนะโอ้เลือดสาดกระจายนะ โอเคครับผมรู้สึกค่อนข้างที่จะดีใจนะครับตายครั้งแรกเลยนะเนี่ย มันมันตายแล้วนะครับผมก็ต้องเริ่มใหม่นะครับโดยการอ่าโกฮันใหม่นะโกฮันโกฮันนะไม่ใช่โกฮังนะโกฮังอยู่ในอ่าดราก้อนบอลนะครับ ซึ่งอ่าเราต้องมาเข้ามาใหม่ อ่ามีมีแฟนคลับทักนะ <laughs> ตะกี้ มีแฟนคลับทักกันมานะมีเรียกชื่อนะครับหน้าบ้านนะมีอุ้มเด็กเข้ามานะครับผม ก็ เราก็มันผมรู้แล้วนะว่าทำไมมันถึงให้ผมซื้อตัวอ่า scope มานะฮะเพราะถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ scope นี้ก็จะยิงไม่โดนนะฮะ ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการยิง นะครับ ตอนนี้เราเล่นมันนาทีที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มายิงตัว คือคือคือพวก monster นะมันก็เวียนวนวนเวียนกันอยู่แถวๆนี้นะครับ มันก็เป็นตัวซ้ำๆนะเรายิงซ้ำๆนะครับ ซึ่ง นะเราก็กระจายยิงกระจายนะยิงกระจายขายโถส้วมนะฮะ อืม แล้วก็ พยายามจะรีบรีบยิงแล้วเดี๋ยวขอหลังจากภารกิจนี้ผมขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัดเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือสอง part ต่อสอง part ต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง legend นะครับ เดี๋ยว legend เดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าผมจะมาอัดเป็นพวก trophy hunt นะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอจลาลีกีฬารอกันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ